ตอนนี้นะคะคณะของเราก็อยู่กันที่วัดสักเกตราชวรวรมหาวิหารและก่อนที่เราจะขึ้นไปนมัสการพระบรม,มาสารีริกธาตุทัาทาง้งบนนะคะเราก็จะมาซื้อชุดสักการะกันก่อนค่ะ หลังจากที่เราได้บูชาเครื่องสักการะแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเพื่อบูชาพระธรรมเจดีกันค่ะ เจดี JD, หมายถึงสิ่งที่ควรเคารพบูชาธรรมเจดีคำพีพระพุทธศาสนาถือว่ามีความสำคัญกับชาวพุทธเป็นอย่างมากเนื่องจากธรรมเจดีถือเป็นหนึ่งในสี่ของพุทธเจดีสี่อย่างได้แก่ 1. ท่าเจดีคือสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ 2. บริโภคเจดี JD, ือสิ่งหรือสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเคยทรงใช้สอยได้แก่สังเวชนียสถานสี่ตำบล 3. ธรรมเจดีได้แก่จารึกข,ข้อพระธรรมที่เป็นหัวใจแห่งพุทธศาสนาซึ่งใช้เป็นหลักในการปฏิบัติเผยแพร่และสืบสารพระธรรมคำสอนนั้นเป็นการจันโรลงพระพุทธศาสนาต่อไป 4. อุเทศิกะเจดีคือสิ่งสร้างอุทิศพ,พระพุทธเจ้า ได้แก่พระพุทธรูปเป็นต้นประวัติพระคำพีโบราณได้มาเน,นื่องจาก จากภูเขาบาวิยันหรือว่าเทือกเขาบาวิยันประเทศอัฟกานิสถานนะฮะซึ่งขุดพบจากเทือกเขาบาวิยันทางจากพระพุทธรูปที่ถูกกองกำลังตาลิบันทาลายไปปนระมาณ2กนะิโลนแล้วก็เป็นคำเป็นโชคดีของชาวพุทธที่ยังเหลือ,อ พระคมภีโบราณอันเก่าแก่2,000ปีซึ่งนักโบราณคดีประเทศนอร์เวย์เขาศึกษาชําระและศึกษาจนทราบว่าเป็นพระคัมภีรโบราณของพระพุทธศาสนาคาว่าพระพุทธศาสนาก็คือคําสั่งสอนขององค์พระสัมมาขององค์สมเด็จพระสัมมสัมพุทธเจ้ามีที่มาที่ไปอย,อย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น ความโชคดีของชาวไทยและที่นับถือพุทธศาสนาจะได้กาศการะเพราะก่าเป็นพระคัมภีอันเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดและปฏิสฐานไว้วัดสเกตร,ราชวรมหาวิหารนี้ถาวรตลอดไปก็ขอเชิญชวนท่านผุ้ทธานิกชนทุกท่านนะที่มีความศรัทธาในพุทธศาสนา เพื่อให้พระพุทธศาสนาได้ยังยย่งยืนยั่งยืนยาวนานให้ถึง5,000ปีนะ mm. เพราะว่าจะไดเะ mm. ้เขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลเจริญทั้งเจเริญทั้งผู้พุทธศาสนาจเจริญทั้งแผ่นดินทำแผ่นดินทองของประเทศไทยด้วยนะ การที่พุทธศาสนิกชนจะได้สักการะพระคัมภีรโบราณหรือทําเจดีในครั้งนี้เปรียบได้กับการสักการะองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าโดยแท้เนื่องด้วยพระคัมภีที่มาประดิษฐานในครั้งนี้เป็นพระคัมภีที่ถูกจารึกขึ้นในยุคแรกๆที่เริ่มมีการจารึกพระคัมภีร์และเป็นต้นกำเนิดแห่งพระไตรปิฎกทางปวง ขึ้นมาได้สักพักหนึ่งนะคะทางด้านขวาก็จะมีร้านพักดื่มกาแฟเพื่อเป็นที่พักค่ะ ที่จุดพักกาแฟาแล้วนะคะเราก็จะเจอร้านกว้างซึ่งเป็นจุดตึ่งกลางระหว่างทางที่จะเดินข้ไปบนภูเขอทองค่ะ เราก็จะถึงยอดภูเขาทองแล้วนะคะแต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปถึงเรามาแวะสักการะพระพุทธรูปกันก่อน,นะคะ่ะ ก็ลงมาศาลีลิกธาตุองค์จริงซึ่งสร้างในสมัยศตารที่5เดี๋ยวเราจะเข้าไปปิดทองกันค่ะวัดสาเกตเป็นวัดโบราณดังกล่าวขรั้งต้นมีข้อความปรากฏตามตำนานว่า เป็นวัดเก่าแก่สร้างมาแต่สมัยโบราณสันนิษฐานว่าจะได้สร้างมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเดิมมีชื่อว่าวัดสระแก่เพิ่งมาเปลี่ยนเป็นวัดสระเกตเมื่อสมัยรัชกาลที่หนึ่งตอนที่ได้สร้างกรุงเทพมหานครครั้งแรก สุดนี้นะคะก็เป็นทางขึ้นสวรรค์เพื่อที่เราจะขึ้นไปนมันสการพระเศรษฐีนวโกศค่ะประวัติพระบรมบัรพพธ์ภูเขาทองบรมบรรพพธ์ นามพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเปลี่ยนชื่อเดิมคือพระเจดียภูเขาทองแต่ชาวไทยนิยมเรียกง่ายๆกันว่าเจดียภูเขาทองพระเจดียองค์นี้นับเป็นพุทธสถานที่สำคัญของวัดสะเกตราชวารมหาวิหารเหมือนกับพระปางวัดอรุณราชวรารามราชวารมหาวิหาร นับเป็นสัญ,ญาลักษณ์ของวัดที่คนทั่วโลกรู้จักกันมากกว่าพุทธสถานรอบวัดและมุ่งมั่นที่จะได้ชมมรดกทางพุทธศิลป์แห่งนี้พระเจดีภูเขาทององค์นี้สร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระนั่งเก้าเจ้าอยู่หัวในวาระที่ทรงพระกรุณาปโปรดเกล้าให้บุรณะปฏิสังขอนวัดสักเกตครั้งใหญ่นั้นทรงมีพระราชประสงค์จะสร้างพระเจดีเหมือนอย่างวัดภูเขาทองที่กรุงศรีอยุธยา อนุภาพแห่งการบูชาพระเจดีที่พระบรมสารีริกธาตุจะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นความเชื่อที่สืบมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลซึ่งปรากฏความว่าคราวหนึ่ง หลังสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตัดสรู้ได้สามพรรษาเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายแก่ชาวเมืองเวสาลีผู้คนประสบภัยพิบัตินานา,นา,นานประการเกิดโจนผู้ร้ายเข็นฆ่าชาวเมืองผู้บริสุทธิ์ไม่เว้นแม้แต่สมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลทําให้ผู้คนล้มตายเป็นจํานวนมากเมื่อพระพุทธองค์เสด็จไปเท่านั้นความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายก็พันหายไปเป็นที่น่าอัศจรรย์พระพุทธองค์ตรัสว่า ที่เป็นเช่นนี้มิใช่ความน่าอัศจรรย์แต่เป็นเพราะอนุภาพแห่งบุญบารมีที่พระองค์เคยเอาภาพประดับบูชาพระเจดีนในอดีตชาติ